สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ แม่คั่วให้แล้วกะเบิ่งเด้อ บัดนี้ ปิ้งให้ยาย อย่าฟ้าวพลิกไหมลูก เออ นี่ อ้าว ตัวนั้นกะ กันก็เยอะถือปิ้งว่ะ
พาเลยเนาะ
เออ
ไม่ต้องถอดขน ไม่ต้องโคเลย
<laughs> ปิ้งอมขี้เลยบ่ นี่ โอ้ ถ่านเริ่มน้อยแล้วเด้ค่ะ นั่น เดี๋ยวก็ต้องหาถ่านมาใส่ใหม่ ให้มันสุกก่อน ก่อนนี้ก่อน เอ้า พอพลิกแล้วบ่ ยายว่าหอมเลย
บ่แต่เอาไก่อันที่ออกไข่มา
<laughs> ถือ รายงานทันทีเลย
ไก่แม่ไข่อะ
<laughs> โดนฟ้อง เออ ฟ้องแล้วเรียบร้อย หอมเด้ ว่าสันยายว่า
ไก่แม่ไข่
ไก่แม่ฟักบ่
โอ้ มันหอน อันนี้ปิ้งไก่หรือปิ้งเจ้า
เออ ปิ้งไก่กับปิ้งอ้ายละ เบิ่ง ถ้าเบิ่งแม่เฒ่า แม่เฒ่ามา
ขอเงินได้สัก 40 ไปซื้อตำบักหุ่ง
กินกับปิ้งไก่ปะ
เอา 60 เลย เพื่อกินหลายคน โอ้ เออ เอา 60 ซื้อสองครก
อ้ายไปซื้อเดี๋ยวนี้บ่
เออ ก็อันนั้นก็
อ้ายละขี่รถนี่บ่เฮาไป
เออ เปิด
แกงเพื่อวะ
แกงอ่อม
แกง ครบหมดป้า
สปอนเซอร์ดะเซอร์เดิม
ไม่มีชื่อเรียก
ฮะ
ไม่มีชื่อเรียก
เพื่อนหนังหรือเปล่า
ไม่มีชื่อเรียก ป้า กันนะจง
เมนู
The Lord of
แล้วแต่สิเฮ็ด
เมนูตามใจคิด
ตามใจคิด มีอะไรก็ใส่ไป
เขาเลยยังเปิดหนังคนเบิ่งนะ
ไปซื้อตำบักหุ่งเดี๋ยวก่อน
ป้าเจ้าก็พาพ่อไปซื้อตี
ขี่รถกระบะ
ขี่เป็น ก็ยังเพิ่งโคตรเซอร์เก๋เธอเจ้าจีบขา
<laughs> เอ้า ก๋วยเจ๋งเคยขับรถ ก๋วยเจ๋งเคยขับรถตุ๊กแล้วนี่ ขี่รถตุ๊กเลยไปซื้อ กุญแจติดอยู่นั่นแหละ
มีอันนี้ อันยังมีเป็นดารา
บอก ฝนฝนเอาถ่านมาเสิร์ฟอีกนะฝน
เออกระฝนเจ้ามาละอันนี้มันไปซื้อตำบักหุ่งมา หรือยังไม่เข้าไป
เดี๋ยวไก่ยังไม่สุกเลย
ฮะ
ฮะ โอ้อย่าเพิ่งเอามาปิ้ง
เออ
ปิ้งไก่อยู่
ปิ้งก็ยังไม่ได้สุกเลย
เอากระปิ้งเติมเดี๋ยวเนาะ
มีมันเต็มแล้วมันเต็ม
มีเพื่อละกินก็ได้เดี๋ยวนี้นะ
นางเข้มเลย
ใครจะกินก็ได้คุณนาย
แม่
เอ๊ะถ้ามันสุกเว้ย
แม่ได้จังนาทีแล้วว่าไอ้ขี้ขาอะไรได้ใช้
นะ เออเซออี ปาดวิธีทุบถาด
นกแจ้ง
ยกข้างยกข้างพูนเด้อ เอาถ้าเบิ้งบัดนี้มันละได้กินอยู่
ยกข้างเลย
ข้าง
ไว้ เออ
เดี๋ยวจะดังไฟ
เอาเลย
<laughs> มาเดี๋ยวแม่จับเว้นเดี๋ยวเฮอก๋วยเจ๋งไปซื้อตำหุ่ง เดี๋ยวให้ก๋วยเจ๋งไปซื้อส้มตำก่อนค่ะ อ้าวยายอันนี้เขาจ่ายค่าขี้วัว
หัวเรื่อง
ขี้วัว 80กว่ากระสอบ ไม่ถึง100กระสอบ
อืม
ไม่ถึง100กระสอบ มาถากินปิ้งไก่วะยายนี่ มารอกินปิ้งไก่ของก๋วยเจ๋งบ่
เออ โอ้นี่แล้ว กำไร
กำไรวะสัตว์ เดี๋ยวเรามาปิ้งไก่ สิเข้าใจคอย นี่เราก็มานั่งรอไก่ย่างไก่ย่าง ฮะ อะไรได้ยินข่าวว่ายายมีเพลงให้ใครนะ เออเพลงว่าร้องว่ายังไง
อืม
ร้องว่าจังไงก่อน
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
<laughs>
เพลงอีแม่วันน่ะ
เพลงอีแม่เพลงอีแม่
ยิ้มกันนอกจำใน
ไปหาอาบน้ำเบ้ย อ่ะ
แต่มันเป็นยังไง
ไปซื้อ ขอต่อ ทอดน้ำ เดี๋ยวจะไปดูไก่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  น้ำมันสุกอยู่ ก่าวไก่ใหญ่เอาเรือเว้ย
ตอนยังไม่รับ
เออนอนรับมาดีแล้ว
อืม
แสดงว่าก๋วยเจ๋งมันเยอะกินนั้น ก๋วยเจ๋งมันอยากกินส้มตำมากเลยนะมันบอกว่าเอาไว้นี่สองครกป้า
ไปซื้อใส่
กกตูม
ไปวีเช่าขายเลย
<laughs>
นังเข้มก็บุกี้
โอ้ยมันก็มีจีแล้วเนาะมันหอนเนาะ มันฮ้อนมันฮ้อน
ที่ยังแกะออกแกะวองแกะวอง
อ๋อยายสมควรก็เริ่มมีอารมณ์สุนทรีแล้วนะ เออเขาบอกว่า มีคอมเมนต์เข้ามาเขาบอกว่าให้ยายกินวิตามิน กินวิตามินแล้วก็มีกินเอนชัว นมผงเอามาชงกิน เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยววันนี้จะลงไปซื้อกับน้าฝน ลงไปซื้อมาไว้ให้ยายชงกินเพราะว่ามันจะเป็นนมเฉพาะ คนแก่ คนที่แบบร่างกายอ่อนแอ
อืม
มันจะดีต่อสุขภาพ เขาบอกว่าน้ำเกลือมันช่วยในภาวะฉุกเฉิน
อืม
เข้าบ่อยๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่เขาบอก เราต้องคือเสริมอาหารไปเรื่อยๆมีวิตามินที่กิน แล้วก็น่าจะเป็นพวกยาบำรุงโลหิตอะ
อืม
เอามาไว้ให้ยายกินไม่ใช่ว่าเอะอะก็น้ำเกลือเขาบอกอะ เออใช่อันนี้ยอมรับเขาพูดถูก
พูดถูกแต่ ยายก็ขาดน้ำเกลือไม่ได้นั่นแหละ
ไม่ใช่ว่า
เหนื่อยๆมาต้อง
ไม่ เหนื่อยๆมาแล้วก็มันอยู่ในสภาไอ ภาวะฉุกเฉินของยายต้องเข้าน้ำเกลือแต่ว่าถ้าเข้าน้ำเกลือบ่อยๆมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องบำรุงอย่างอื่นไปด้วย
เออ
อืม ยายก็รอกินปิ้งไก่ ไก่ย่าง
เรากินไก่ย่างสามดาว
รอไก่ย่างสามดาวค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เออคือจบไว้
จบไว้แล้วเนาะเอาตั้งแต่บอกเจ๊งอันปิ้งไก่พุ่น
โอ้
เจ๊งปิ้งไก่ก็จนไก่สิสุกแล้วเนาะ
เจ๊งบ่ปี
เออก็เจ๊งปิ้งไก่ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ